คนที่เปิดบ้านให้แฟนบอลเข้ามาด้วยรอยยิ้ม แต่ในมือถือระเบิด คนที่จะไม่ยอมให้มีรอยเท้าเปื้อนบนกำแพงห้องลีดส์ยูไนเต็ด คนที่ทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดต้องเดือด เพราะส่งคนมาสอดแนมการซ้อมและกลายเป็นข่าวโด่งดัง เป็นคนเดียวที่เป๊ป กวาร์ดิโอลายกให้เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก มาร์เซโล บิเอลซา
Meanwhile, Bielsa giving out launch speed. And Bielsa absolutely, but Marcelo Bielsa, well, he's giving out.
มีคำกล่าวว่ามีเส้นบางๆที่คั่นอยู่ระหว่างคำว่าอัจฉริยะและคนบ้า แต่มาเซโล บิเอลซากุนซือคนปัจจุบันของลีดส์ยูไนเต็ดอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง เขาคือคนที่หมกมุ่นจนเกินเหตุ เป็นพวกนิยมในความสำเร็จแบบสุดขั้ว ใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างบ้าคลั่ง จนได้รับฉายาว่าเอลโลโคหรือไอ้คนบ้า อย่างไรก็ดีครับ เขากลับได้รับการยกย่องจากคนที่เกี่ยวข้อง ครั้งหนึ่ง เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือดังที่พาทีมคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์หลากหลายสมัย เคยบอกว่าเขาเนี่ยคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้รับการยกย่องขนาดนี้ อะไรถึงทำให้คนรอบข้างเขายกให้เขาเป็นอัจฉริยะแห่งคนบ้า หากมองอย่างผิวเผินครับ บิเอลซาอาจจะเหมือนผู้จัดการทีมทั่วไปที่ทุ่มเทให้กับการคุมทีมตั้งแต่เริ่มเส้นทางตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ภายใต้ใบหน้าอันเงียบขรึมกลับมีบางอย่างที่เกินกว่ามาตรฐานทั่วไป นอกจากแท็กติก สาม หนึ่ง สาม สาม แล้ว และการเข้าเพรสชิ่งที่หนักหน่วง ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของบิเอลซายังขึ้นชื่อในฐานะโค้ชที่มีความเหี้ยมคนหนึ่งของโลก เขาคือคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดมาแต่ไหนแต่ไรจนถึงขั้นหมกมุ่นครับ จนได้รับฉายาว่าเอลโลโคหรือไอ้คนบ้านั่นเองครับ ย้อนมาดูความบ้าของบิเอลซาครับ มีมาตั้งแต่สมัยที่เขาคุมทีมอาร์เจนตินากองหลังที่เคยร่วมงานกับเขาที่นิเวลโอบอย เล่าว่าบิเอลซาเคยจะตัดนิ้วตัวเอง หากทำให้ทีมชนะ หรือเคยให้จอร์จกริฟตาผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขาขังเข้าไว้ในห้องน้ำเพื่อหยุดความโกลาหลเมื่อทีมแพ้สมัยคุมทีมให้อาร์เจนตินา ครั้งหนึ่งตอนที่เขาคุมทีมนีเวลในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาพาทีมแพ้คู่แข่งถึง หก ประตูต่อศูนย์ครับ ความปราชัยอย่างย่อยยับทำให้กลุ่มแฟนบอลหัวรุนแรงอย่างอุลตร้าของสโมสรไม่พอใจอย่างมาก และบุกไปถึงบ้านของบิลเอซ่าครับ แต่เขาต้อนรับด้วยการเปิดประตูพร้อมรอยยิ้ม แต่ในมือของเขา มีระเบิดครับ และทำให้แฟนบอลนั้นต้องกระเจิดกระเจิงครับ ในปี สองพันหนึ่ง สมัยที่เขาคุมทีมชาติอาร์เจนตินาครับ เขาเคยเกือบโดนยิง หลังเข้าไปในศูนย์ฝึกแห่งชาติตอนตีสองครับ และถูกเข้าใจผิดว่าเป็นขโมย เนื่องจากบิเอลซาเอาแต่ฟังเทปแท็กติก จนไม่ได้ยินเสียงรปภ.สั่งให้หยุด กว่าจะรู้ตัวก็เป็นตอนที่ถูกเล็งปืนมาแล้วครับ แต่เรื่องราวความบ้าของเขาเหมือนจะยังไม่พอครับ บิเอลซายังเป็นพวกคลั่งไคล้ในเรื่องข้อมูล เขาต้องตรวจเช็คทุกอย่างที่สามารถทำได้ สมัยที่เขายังเป็นโค้ชเยาวชนของนีเวล มีข่าวลือว่าเขาเนี่ยขับรถคันเล็กๆไปทั่วอาร์เจนตินาระยะทางกว่า ห้าพัน ไมล์ เพื่อดูฟอร์มนักเตะดาวรุ่งกว่า สามพัน คน เพื่อเลือกมาเข้าทีมครับ และครั้งหนึ่ง ตอนที่เขาถูกถามว่าเขาใช้เวลาในวันหยุดช่วงคริสต์มาสและปีใหม่อย่างไรครับ บิเอลซาอธิบายว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะออกกำลังกายวันละ สอง ชั่วโมง และอีก สิบสี่ ชั่วโมง ใช้มันไปกับการดูวิดีโอย้อนหลัง โจนาธานวิลสัน นักเขียนที่เคยสัมภาษณ์บิเอลซากล่าวไว้ครับ คำว่านิยมในความสมบูรณ์แบบ อาจจะเป็นคำจำกัดความที่ดีที่สุดสำหรับบิเอลซาครับ ในวันที่เขามาถึงลีดส์ยูไนเต็ดเป็นวันแรก เขาใช้นิ้วลูบไปตามพื้นหญ้าในสนามซ้อมของทีม เพื่อเช็คดูว่ามีฝุ่นหรือไม่ ในขณะเดียวกัน เขายังถามถึงรอยเปื้อนที่อยู่บนกำแพง ซึ่งห่างจากพื้นไม่ถึงครึ่งหลาครับ เจ้าหน้าที่อธิบายว่าน่าจะเป็นใครบางคนที่เอาเท้ายันกำแพง รอยเปื้อนอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนอื่น แต่สำหรับบิเอลซาแล้ว ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ ลีดอาจจะมีปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ แต่สำหรับเขามันคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้เห็นว่าทีมเนี่ยไม่มีสมาธิในการซ้อมครับ แต่นั่นมันปฏิเสธไม่ได้ เมื่อบิเอลซาเข้ามาปฏิวัติทีม เริ่มตั้งแต่การให้ทีมชุดใหญ่กับทีมเยาวชนแยกสนามซ้อม เนื่องจากเมื่อก่อนทั้งทีมชุดใหญ่และชุดเล็ก ต่างใช้สนามซ้อมด้วยกันครับ โดยให้เหตุผลว่าเขาอยากให้ทีมชุดใหญ่มีพื้นที่ส่วนตัว มีหอพักและห้องสำหรับดูเกมเป็นของตัวเอง เนื่องจากสนามซ้อมเป็นเสมือนห้องทำงานของนักเตะ พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดทั้งวัน ยังไม่พอ เขายังเพิ่มปริมาณการซ้อมให้หนักขึ้นทั้งด้านจิตใจและร่างกาย เน้นการซ้อมแบบหนึ่งต่อหนึ่ง งานของผมคือเค้นศักยภาพนักเตะออกมาให้ถึงขีดสุด บิเอลซ่ากล่าว และดูเหมือนว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะเดินไปในทิศทางที่ดีครับ ภายใต้การคุมทีมของบิเอลซาทีมยูนทองได้รับเสียงชื่นชมมากมาย จากสไตล์การเล่นที่วิ่งสู้ฟัดแบบไม่มีหมด หลังจากทำผลงานในช่วงออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมบุกลิเวอร์พูล สามประตูต่อสี่ และเกมเปิดบ้านเสมอแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ พวกเขาสู้กับสองทีมยักษ์ใหญ่ได้แบบสูสี ซึ่งต้องยกเครดิตให้กับยอดกุนซือชาวอาร์เจนไตน์ครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงแรกที่เปิดฤดูกาล แต่บิเอลซาสามารถเข้ามาเปลี่ยนทีมลีดส์ยูไนเต็ดได้จริงๆ อย่างไรก็ดีสำหรับบิเอลซาเขายังคงยึดมั่นกับวิถีทางของตัวเองอย่างหนักแน่น แม้คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นปัญหาก็ตาม ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า แฟรงค์แลมพาร์ด กุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้ในตอนนั้นว่า บิเอลซาส่งคนมาสอดแนมการซ้อม และกลายเป็นข่าวโด่งดังในคดีที่ชื่อว่า สปายเกต ครับ บิเอลซายอมรับทุกข้อกล่าวหาก่อนจะเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกว่าเขาสอดแนมทุกทีมครับ แต่สุดท้ายเขาก็ยื่นอกรับผิดชอบด้วยการควักกระเป๋าจ่ายเงินมูลค่ากว่า สองแสน ปอนด์ด้วยตัวเองครับ บิเอลซาอาจจะไม่ใช่กุนซือที่มีชื่อเสียงผ่านการคุมทีมระดับโลกมาโชกโชน เพราะนอกจากทีมชาติอาร์เจนตินาแล้ว ทีมดังที่สุดที่เขาเคยคุมทีมก็คือ ลาซิโอ สโมสรที่เขาลาออกหลังได้รับตำแหน่งเพียงแค่สองวัน แต่สิ่งที่น่าตกใจคือตรงนี้ครับทว่าทุกทีมที่เขาเข้าไปมีส่วนร่วมกลับมีเสียงเชิดชูจากคนที่เกี่ยวข้องครับ จนทำให้ชายผู้ที่ยิ่งใหญ่อีกคนในโลกฟุตบอล ยุคนี้เอ่ยปากพูดถึงเขาว่า ความชื่นชอบของผมต่อบิเอลซามันมหาศาล เขาทำให้ผู้เล่นที่เล่นดี เล่นดีมากกว่าเดิม เป๊ป กวาดิโอลาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัวตนของบิเอลซากลายเป็นต้นแบบให้กับกุนซือหลายคน ไม่เว้นแม้แต่เป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังยกย่องให้เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก ผมรักเขาในความเป็นมนุษย์ของเขา เขาฝึกผมตอนเด็กๆด้วยวิธีที่น่าทึ่ง ความสำเร็จของเขา ผมรู้สึกเหมือนความสำเร็จของผมด้วย ทุกคนที่ทำงานกับเขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น และทีมที่ดีขึ้น นั่นคือเหตุผลสำหรับผมว่าเขาคือโค้ชที่ดีที่สุดในโลก จากคำพูดของเป๊ป กวาดิโอลานั่นอาจจะมากพอแล้วที่จะทำให้เราได้เห็นภาพถึงชายผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ว่าเขาสมบูรณ์แบบและเก่งขนาดไหน และนี่คือเรื่องราวความบ้าของ มาเซโล บิเอลซา